อย่างอุ่นใจ ลูกหลานของเขาจะมีที่พึ่งพิงค่ะ เรามาร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความยำเกรง ของเราที่ทำให้เรานั้นได้พระพรอย่างมากมายพระบิดาเจ้า และพระพรของพระองค์อีกข้อหนึ่งนั้นก็คือ ถ้าเรามีความยำเกรงพระองค์ เราก็จะอยู่อย่างมีความสุขและมีความอุ่นใจในทุกๆเรื่องพระบิดาเจ้า และเราจะผ่านสถานการณ์โหดร้ายสถานการณ์เลวร้ายไปได้ในทุกๆเรื่องพระบิดาเจ้า และเรานั้นจะมีความอบอุ่นใจและมีความสุขใจอย่างมากมายพระบิดาเจ้าที่เราได้ยำเกรงพระองค์พระบิดาเจ้าและลูกหลานของเรานั้นก็จะได้รับความสุขความผาสุกอย่างมากมาย เขาจะไม่ตกอยู่ในภัยอันตรายใดๆเลยพระบิดาเจ้า ลูกเชื่อและวางใจว่าความยำเกรงที่เรามีอยู่นั้นจะทำให้ทุกๆคนที่อยู่ในครอบครัวของเรานั้นจะได้รับความสุขความผาสุกและมีความสุขใจอย่างมากมายพระบิดาเจ้า ลูกเชื่อและวางใจว่าพระองค์นั้นจะทรงโปรดเมตตาและเทพระพรลงมาให้เราอย่างมากมาย และครอบครัวของเราทุกๆคนนั้นจะได้รับความสุขอย่างเหลือล้นและพี่น้องของเราทุกๆคนก็จะได้รับความสุขอย่างมากมายพระบิดาเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ลูกขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน